วันนี้ผม อยู่ใน map Transformer map หุ่นยนต์นะครับ อุ้ย เกือบ Minecraft แหละ mod หุ่นยนต์ นี่เป็น mod แบบยุคหุ่นยนต์นะครับ ซึ่งต้องเริ่มมาด่านแรกก็ต้องระวังตกก่อนนะ อุ้ยต่อมา อุ้ยเอาตกใจเลือด เลือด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 ทำไมเลือดไม่แค่นี้ ไม่ตายใช่ไหมโอ้ตัวเตี้ย แป๊บนึงแป๊บนึงนะ อยู่อย่างนี้อยู่อย่างนี้ยังไงยิงมัน เห็นว่ามันก็เลือดติดไฟ แต่ เออ อู้ อืม โอเคมันเดทไปละ อืม ด่านต่อมา เอาจริงดิ ด้านน้ำ โอ้โห ต้องระวังด้วยนะเลือดมีแค่หนึ่ง โอ้ อย่านะ อย่านะ แฟนทอมอย่านะ โอเค แฟนทอมไม่ทำอะไร นู่น เออมันยิง เอ้า ตีกันเองอีก เอ้า เออแล้วใครดีใครชนะขึ้นมาอย่านะ ถ้ามันชนะนี่ โอเค ซอมบี้น้ำ ขอบคุณมากนะ น่ากลัว ขอบคุณครับ ซอมบี้น้ำ โอ้ผมลืมเอาเศษอาหารมาด้วย ผมมีอาหารด้วย ซอมบี้ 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 ซอมบี้มันแพ้ แพ้ไฟใช่ไหม ผมมีลูกไฟอยู่ มันแพ้ไฟด้วย <laughs> ผมเลือดแค่หนึ่ง แบบนี้โคตรน่าเลยพูดไม่ค่อยได้ โอเค ตอนนี้ต้อง โอ้โห อันนี้คืออะไรเนี่ย คืออะไร ติดเหรอ ติดสถานะเหรอ โอ้จริงด้วยจริงด้วย อืม ไม่กดได้เลย โอ้ธนูกับดาบเหล็ก เยี่ยม อืม โอเค จำได้ มันจะมีอาจจะมีตัว ประตูพังเหรอ รังแกซอมบี้ อืม
อะไรคะ
อุ ไม
เจ๊ช้างขวดหนึ่งได้เลยนั่งก่อนเดี๋ยวเจ๊หยิบให้
่ อ้าวของผมไม่หายเหรอ แล้วทำไมผมก็เดินออกมา อ๋อผมคง save เอาไว้ อืมอืม นี่ที่ผม save เอาไว้นี่คือ save เหรอ อ๋อนี่ไง save ผมก็จะไม่ dead ละ เพราะผมมี save ผมดาบไปอีกรอบเลือดเพิ่มเพิ่มมาครบแล้วซอมบี้อะไร พร้อมสู้แล้ว เนี่ยพร้อมสู้ของจริงตั้งโล่เตรียมพร้อม
โอ๊ตเดินไปหยิบ
อุ้ยอะไรแบบ
ไปหยิบอันนี้ให้แม่ขวดแล้ว ล้างแม่ขวดหนึ่งก่อนแล้ว โอ๊ต
ไอเนี่ยไอมันมีไก่ไง อืมมาดีมาดีมีธนู อ่ะโดนละโอ้ยโดนซอมบี้โดนซอมบี้ตัวตัวตัวไม่ได้ตั้งใจ โอ้โห เอาซะเลือดเหลือสองเลย เดี๋ยวมันจะมีอะไรวะ โอเค มีแต่ซอมบี้เนี่ยยิงไปยิงกลับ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 ซอมบี้ดีนะที่มันสูงสามบล็อกอะ อุ้ยโดนไอ้ตรงนี้แหละน่า สะท้อนกลับก็ไม่ได้อะ เหมือนต้องใช้วิธีโกงอะ วิ ยิงแบบนี้ไม่ตายด้วย โอ้ย เขาเพิ่มดอก เห็นปะผมไม่เดทด้วย ไม่โดน damage เลยจระเข้นั่นแหละ แต่ข้อเสียคือยิงยาก นี่ ผมว่าผมจะไปลุยกับมันเลยดีกว่า ยา แบตหมดแล้วครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบายแค่